คุณเองก็มีสิทธิ์เป็นส่วนหนึ่งของรายการได้ทุกตอน ร่วมสนุกและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ แอม เซเลบ ดอท คอม ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ Face the Natural Beauty Restore the Life Balance ดรอัลเทีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลกูตาไทโอนพลัสตราเฟรบิส กลิ่นหอมสะอาดที่รู้สึกได้จากผิว จุดเริ่มต้นของกลิ่นหอมพอลเมดิสัน
ทีมที่พวกคุณต้องแข่งขายด้วยเนี่ยนะครับ ก็คือ I am Zombie นี่คือทีม I am Zombie คืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากการโหวตของคนทางบ้าน
ทีม I am Zombie อ่ะน่ากลัวทุกคน
ได้ลองมาแล้วนะ อันนี้คือบอกเลยว่าทดลองก่อนขาย
ใครอยากเป็นสายปาร์ตี้หรือออกงานพรมดงพรมแดง เซลง CELEB เดี๋ยวลองดูเลย
วันนี้จาก หกร้อยเก้าสิบ นะ เหลือ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
แต่ละคน energy แบบร้อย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 ทุกคน
I am Zombie ของเราวันนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อให้ราคาดีๆกับลูกค้า
กลับมาแล้วจ้ะ
พอกลับมาแล้วคือต้องรู้สึกว่ามันต้องฮึบอีกแล้วเออลิปนะคะบวกยาสีฟันราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
ค่ะ ดีมากสีชมพูอมแดง
สายปาร์ตี้ได้เลยนะเนี่ย
ละมุนได้ยินแล้วให้ช่วยกดออเดอร์เลย
ทุกคนคือ top form มาก
เขาแค่แพ้ในสมรภูมิ แต่เขายังไม่แพ้ในสงครามหนึ่งแถมหนึ่งสองแถมสองสามสามสี่แถมสี่เลย
ชอบสีไหนกดสีนั้นแต่ถ้าชอบทั้งหมดก็กด
ทั้งหมดเลย เราจะต้องกลับมาในครั้งนี้มันไม่มีคำว่าแพ้มันมีแต่คำว่าสู้ไม่มีดอกไม้ให้ไปมีแต่ลิปนี้และยาสีฟันคุณภาพดีมากมาย
ก็ถือว่ามีแต่ตัวเต็ง
ไม่กลัวค่ะ ก็ไม่รู้จะกลัวทำไมอะซอมบี้อะ
ก็รู้ครับว่าพอผมกลับมายังไงก็ต้องมีหลายคนดูถูกว่าโชกุนเนี่ยนะ กลับมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองครับ
ตกรอบไปแล้วก็ต้องตกไปแล้วปะกลับมาใหม่เฉยงง
เพราะเส้นใหญ่เลยได้กลับมาขอโทษนะครับถ้าเกิดแบบว่าผมเส้นใหญ่ผมคงไม่เอาตัวเองกลับมาให้ตัวเองมานั่งโดนด่าต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้แล้วก็ถ้าเกิดผมเส้นใหญ่พอที่จะสามารถแทรกแซงรายการที่เขาใช้เงินเป็นสิบล้านเพื่อเอาเงินแค่สองล้านผมต้องมีเงินมากกว่าสองล้านแล้วแล้วผมจะเอาตัวเองมาเสียเวลาณจุดนี้ทำไมถูกไหมครับ
ปกติไม่ทาลิปครับแต่ว่าเห็นตัวนี้แล้วอยากใช้ก็เลยแบบใช้คำศัพท์ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่แต่ว่า
แต่ใช้แน่แหละ
ใช่
ใช้แน่นอน
ผมยิ้มไม่เป็นพอมองไปก็จะเห็นหน้าผมที่นิ่งแล้วมันแบบว่า ดูเป็นหลุมแต่ว่ามันเป็น character
อาจจะเป็น character ของเขาแต่เขาแค่ใช้ character ของเขาไม่ถูกสถานที่เฮ้ยจะมาทำหน้าง่วงจะไม่ยิ้มแย้มจะไม่แจ่มใสคนก็ดูก็แบบก็ง่วงตาม
คือไม่รู้ว่าน้องเขาทำเต็มที่หรือน้องเขาไม่อยากกลับมาหรืออะไรไม่รู้คือแบบว่ามึนอะมึนแบบคือโอกาสมันมาแล้วอะ
พยายามแทรกเข้าไปในกล้องมากขึ้นแล้วก็ส่งต่างๆมากขึ้น
อย่างนี้ผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้หมดเลยสิ
ใช่ มันแบบเข้ากับรู้สีผิวแต่คือตัวเนี้ยที่ที่พี่โชกุนเลือกเพราะว่ามันไม่ได้แดงเกินไปไม่ได้ชมพูเกินไป
ทุกคนแบ่งหน้าที่โฟลโฟกลายเป็นว่าจุดจุดจุดอ่ะทุกคนต้องพยายามดันโชกุนให้ขึ้นมาเพราะว่าอ่ะกลัวเดี๋ยวจะไม่มีบท
น้องน้องเลือกสีหน่อย
สีหนึ่งเลือกโชกุน
อยากลองบ้างอยากเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเอง
เออเสน่ห์เธอเอาเลย
ก็ไม่ควรพูดกับใครมั่วๆว่าคนอื่นเขาใช้เส้นเข้ามานะครับ
คราวนี้มาถึงทีม I am Zombie ซึ่งได้กลับมาเกิดใหม่หลังจากที่ตายไปแล้วนะฮะ คราวนี้คิดว่าไอ้ทีมซอมบี้เนี่ยมันดูกระดีกระด้ามีความมั่นใจสูงมากเลย จุดอ่อนของพวกเขาจะเป็นยังไงเขาจะรอดไหมหรือเขาจะตายอีกครั้ง
ทีมนี้เป็นคนเก่งที่ที่พ่ายแพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะขาดความมั่นใจ
ครับ
แล้วก็ทีมนี้คนที่เป็นหัวหน้าทีมมีอยู่หลายคนประเด็นของคนในทีมนี้คือเอาคนเก่งหลายหลายคนมารวมกันเนี่ยคุณจะแบ่งงานลุกลับยังไง
เอาเนี้ยพูดตรงๆเขาเข้ามาเพราะโหวต เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับเขาเยอะถ้าหลังจากนี้ไปไม่แข่งเป็นทีมแล้วเนี่ยเขาได้เปรียบเลยป่ะ
อ่ามีสิทธิ์เพราะว่าอย่างที่อย่างที่อาจารย์บอกตอนต้นนะครับว่าพลังเนี่ยมีเยอะกว่า เพราะนั้นไอ้ตรงนี้ครับคือตัวที่มันจะเป็นเป็นตัวพลิกเกมได้
อันนี้วาวเสียสละเลยนะไม่เคยจับมือใครมาก่อน
รู้สึกดีใจมากครับ
บุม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  I I am number five
บุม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 
ไล่ขายของตั้งมากมาย
พุ่งตรงนะครับผมมาสงสารทีมนี้ที่สุด I am number five เนี่ยนะครับมันเหมือนแบบลอดพ้นเส้นยาแดงผ่าแปดมาตลอดวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นหน่อย นะฮะอาจจะเป็นเพราะเขาเตรียมตัวมาดีอาจจะเป็นเพราะชุดยูนิฟอร์มด้วยมั้งครับ
เราผิวแห้งเออทุกคนเชื่อเปล่า
พักผ่อนน้อยอะไรอย่างงี้ด้วยเครียด
ผิวแห้งอ่ะมันทำให้เกิดริ้วรอยได้
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าความชุ่มชื้นในผิวมันน้อยลงไง
เราเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าเออจะเป็นผู้ดีอะไรเงี้ยครับผมเป็นแบบนักเรียนแบบ international Becelo School อะไรเงี้ย
จริงๆเป็นการพูดคุยตั้งแต่ชุดเราว่าวันนี้เราจะไม่ hard sell เราอยากให้สินค้าดูดีอยากให้สินค้าดูแพง
เป็นสิวเป็นรอยแดงหน้ามันขาดความชุ่มชื้น พวกเนี้ยแก้ปัญหายากมาก
แต่ไม่ใช่แก้ไม่ได้
แบ่งกันเข้ากันออกแบบว่าจริงจังคือเป็นคิวเลย อะไรครับ
อะไรอ่ะ
อุ้ยโปรโมชั่นหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น สั่งเลยเหรอลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเนี่ย
จริงป่ะ
คือถ้าพูดถึงเรื่องรอยสิวต้องเป็นตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เป็นตัวที่มีเป็นเจลแต้มนะ สามารถแต้มได้ตั้งแต่เป็นสิวเลย พอเป็นสิวหายอ่ะก็แนะนำให้แต้มต่อ
จาก เก้าร้อยห้าสิบ เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จาก Becelo นะครับ
คนที่ไม่เคยพูดเลย อย่างเรียวตะเจไดหรือผมที่คอยแบบว่า entertain อย่างเดียว วันนี้เราเราเริ่มพูดเริ่มพูดของราคาตรงนี้มากขึ้น เริ่มช่วยกัน present มากขึ้น
วันนี้พี่โลกคึกมาก แล้วก็แบบเป็น beauty blogger ท่านหนึ่งมาก
สอนภาษาเกาหลีนิดนึงได้ไหม
อยากรู้คำอะไรบ้างครับผม
ริ้วร้อย
ชูดึม
ชูดึม
ตีนกา
อาติงกาเรียกว่า
ดุนชูดุม
ตั้งใจฟังนะครับ ความรู้ทั้งนั้น
ชูดุม
พี่วิลลี่เข้าใจคำนี้ไหมคะ
ครับ
เหนื่อยที่จะพูด เพราะว่ามันพูดเหมือนเดิมทุก episode
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าแล้วแต่เวรแต่กรรม คือทีมเนี่ยทุกครั้งที่เขาผ่านเข้าไปได้เนี่ย หนูจะหันไปหาอาจารย์ตลอดว่า มันดวงดีมากเลยอะ
เออ
ทุกครั้งเลยเขาจะผ่านมาได้ด้วยดวง แปดสิบ ความสามารถ ยี่สิบสำหรับมิวกี้นะ
เออ
เสมออะไรอย่างเงี้ย เรื่องรอยสิว ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาอันนี้เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เราวางเอาไว้ตอนประชุมค่ะ
เพราะถ้าซื้อใจปิงปองเหมือนเราขายได้ ห้าพัน ใช่ไหม
จริง
วันนี้เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ master รู้สึก
ว้าวขึ้นมา
ตกใจร้องหุ้ยเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
เรามีแขกรับเชิญพิเศษมา
หมดเวลาแล้วเหรอ
สวัสดีครับเอามานี่หน่อยครับ เย้
ออกกล้องไลฟ์จริงเหรอ
ใช่ครับผม
ทำไม
จะมาดูเฉยๆว่าทำงานกันยังไงจะได้ให้ดาว วันนี้มีอะไรมาขายจ๋า
อันนี้
อันนี้ต้องลองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟาวเดี๋ยวฟาว
อะไรอะไรอะไร
อยู่ข้างใน
อะไรครับพี่วิลลี่อะไรครับพี่วิลลี่
อยู่ข้างในห้อง
พี่วิลลี่อะไรครับอะไรครับพี่วิลลี่พี่วิลลี่พี่วิลลี่อะไรครับพี่วิลลี่อะไรนะคุณว่าอะไรนะ
เอาเอาไปในห้อง
โอ้พี่วิลลี่สวัสดีครับพี่วิลลี่พี่วิลลี่
ไม่ได้
พี่วิลลี่สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
อ๋อเราอยู่แค่ในนี้
เอออยู่ข้างใน
เอาเหรอ ตอนออกไปอ่ะก็วุ่นวาย ตอนกลับเข้ามาวุ่นวายกว่าเพราะว่าขาตั้งกล้องพังทุกอย่างพัง
เดี๋ยว
เออไม่เหมือนเดิมแล้วพังแล้ว
เราไปทำขากล้องเสียเขาแล้ว
ขอขออภัยนะขออภัย
แล้วถือกล้องกันก็คือถือแบบสายไปสายมาแล้วอย่างที่บอกว่าวันนี้ทุกคนแย่งกันพูดยังพูดอันนี้ไม่จบดึงไปเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ขามันอยู่ที่มือดึงไปดึงมาดึงมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเละมากหลังจากที่ออกไม่เละนะแต่เข้ามาเละเลย
เดี๋ยวผมมีผมเนี้ยผมอยากทดลองให้คนอื่นด้วย
จริงเหรอ
มา
ไปอีกแล้วเหรอ
เรารู้สึกว่าการที่แย่งกันพูดหรือใช้พลังเยอะแล้วห้องมันเล็กนิดเดียวอ่ะมันจะก้องมันจะเสียงดังฟังไม่รู้เรื่อง
มันคือความวุ่นวายมากทีมนี้มีแสงแค่บูมไม่บูมกับเรียวตะก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยอยากมีแสงหรือเปล่าวันนี้ถ้าดูไลฟ์จะเห็นว่าบูมพยายามเฟดตัวเองออกมาเพราะว่า ถ้าเข้าไปอ่ะมันตีแบบตีกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีมากครับ
엄청 좋아요. 대박.
ใช่ใช้แล้วหล่อ
使ったらめっちゃかっこよくなる。 이거 쓰면 진짜 미남 미녀입니다.
ใช้แล้วสวย
使ったらめっちゃ綺麗になる。 이거 사용 엄청 예뻐져요.
ก็สู้ชีวิตอ่ะก็รู้เลยว่าแบบชิโร่พยายามสู้ชีวิตอยู่
ทุกทีมเตรียมตัวให้ดีนะครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการคอมเมนต์ของ master ทุกๆท่านเลย
ทีมสองเนี่ยเนื่องจากว่ามีปิงปองมาช่วยเนี่ยก็เลยยี่สิบนาทีแรกขาดความเป็นตัวของตัวเอง แต่พอทีมนี้เข้ามาทำทีมเองเนี่ย ก็จะกลับเข้ามาสู่โหมดปกติ
มันเป็นกลยุทธ์ที่เราวางไว้ว่าต้องการให้พี่ปิงปองเด่นเพราะพี่ปิงปองเอามาเพื่อดึงคนเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้ากรรมการบอกว่ามีแต่ปิงปองเด่นก็ถูกแล้วก็ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น
ส่วนทีมซอมบี้เนี่ยเป็นทีมที่เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงในแง่ดีเนี่ยทีมนี้ลดอีโก้กันพยายามผสมผสานจุดแข็งตัวเองซึ่งผมคิดว่าทำได้ดีนะแต่ไม่รู้ว่ายอดเป็นยังไง
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนคือปล่อยสบายเชิดฉันไม่แคร์มาเลยขายเหรอฉันสู้และก็ทำเต็มที่ในหน้าที่ของตัวเองมันเหมือนคนที่ไม่ต้องแบกอะไรไว้บนโลกใบนี้แล้ว
ส่วนทีมห้าที่ผม save เนี่ยเป็นทีมที่ตื่นเต้นมากที่สุดเลย ว่ากูจะตกรอบไหม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขารู้ว่าจุดแข็งเขาคืออะไรหรือยัง
บูมรู้นะว่าทุกคนกดดันเพราะมีซอมบี้มาทุกคนเลยอยากชนะ
ต้องหาลูกเล่นมาสู้กับ ทีมอีกทีมนึงอีกทีมนึงก็มีพี่ปิงปองเข้ามาช่วย
ต่อไปครับคุณแม่มิวกี้ต่อครับ
โชกุน ไอ้ไม่รู้ว่าอยู่กลับมาได้ยังไง
บางทีคนมันก็ต้องการอะไรแบบนี้เหมือนกันแบบ ก็เลยรู้สึกว่าเออ feel หลุมก็ไม่ได้เป็นปัญหานี่เว้ย
เป็นปัญหาค่ะ นี่คือ I am Celeb สงครามนักขายมาขายไม่ได้มายืนรอ
I am Celeb.